ส่วนวิถีของชุมชนก็ยังคงเดินหน้าพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองค่ะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ให้ดีขึ้นหมู่บ้านข้าวหอมนิลตำบลไผ่จำศีลอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองวันนี้ถือเป็นพื้นที่นำร่องที่จะสร้างความพร้อมในการพัฒนาด้านการผลิตทางการเกษตรและยังเป็นหมู่บ้านแม่ข่ายทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณยานีไหว้ครูค่ะ
แสงแดดช่วงกลางวันถูกกักเก็บเป็นไฟฟ้าผ่านระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อนำมาใช้งานในชุมชนเกษตรอินทรีย์ ครบวงจรวัดขุมทอง หรือหมู่บ้านข้าวหอมนิล ตำบลไผ่จำศีล อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ซึ่งชาวชุมชนเกษตรอินทรีย์วัดขุมทอง ได้อาศัยใช้ไฟฟ้าไปกับกระบวนการผลิตพืชผลทางการเกษตร ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงขั้นตอนการแปรรูปข้าวหอมนิล บนที่นากว่าสองไร่ที่อยู่บนพื้นที่ที่เรียกว่าบวร เพราะเป็นพื้นที่ที่วัดแบ่งปันให้โรงเรียนประถมวัดขุมทอง ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีการเกษตร ซึ่งฤดูการทำนานี้ได้ปลูกข้าวหอมนิลมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
นะครับสังเกตว่า ข้าว ใบเขียวแล้วก็ มีการโค้งงอนะครับอ้าวนักเรียนสังเกตดูสิเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้นะครับ นักเรียนได้ ใส่ปุ๋ยไป อ้าวก้มลองดูแล้วครับว่ามันมีความแตกต่างไหม มีหน่อเพิ่มมากไหมแล้วก็ต้นใบสูงกว่าเดิมมากขนาดไหนนะครับ
โดยครูใหญ่จะให้เด็กนักเรียนชั้นป สี่ และป ห้า ทดลองการปลูกข้าว ไปจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยว ซึ่งเป็นบทเรียนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์ โดยเด็กๆจะได้เรียนรู้และสังเกตตั้งแต่การปลูกข้าว ขั้นตอนการบำรุงรักษาให้เจริญเติบโต ผ่านการทดลองการใช้ปุ๋ยที่แตกต่างกัน ตั้งแต่การใช้ปุ๋ยเคมี ผสมปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาติ โดยเมื่อเรียนรู้กระบวนการตั้งแต่เริ่มแรก เมื่อขั้นตอนการเก็บเกี่ยว ก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมนิลในแปลงนี้ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดเป็นพันธุ์ข้าวในการทำนาของโรงเรียนในฤดูการทำนาครั้งต่อไป
เปรียบเทียบปุ๋ยนะครับซึ่งการใช้ปุ๋ย อินทรีย์กับปุ๋ยเคมีนะครับว่าไม่มีความแตกต่างหรือ มี ข้าวมีความเจริญเติบโตต่างกันมากน้อยขนาดไหนเพื่อบางคนได้ไปประกอบอาชีพในภายภาคหน้าก็จะมีแนวทางที่ถูกต้องนะยึดถือหลักความรู้ หรือถ้าไปเรียนต่อสูงๆก็จะได้พัฒนาความรู้ต่อไปครับ
ตอนนั้นนะคะหนูก็เอาไม้ปักไว้ แล้วพอเสร็จแล้วมันก็จะสูงสูงขึ้นค่ะก็ของหนูก็จะสูงกว่าเขาอะค่ะ เพราะของเขามัน ไม่ค่อยมีน้ำอะค่ะ
ข้าวหอมนิลแปลงเกษตรของเด็กนักเรียนชั้นประถมวัดขุมทองและข้าวหอมนิลบนแปลงที่นาของชาวชุมชนได้อาศัยไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ผ่านแผงโซลาร์เซลล์โดยปั๊มน้ำมาจากคลองเพื่อนำมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวและผลิตปุ๋ยอินทรีย์เพื่อใช้ในการเกษตรรวมถึงการสีข้าวหลังจากการเก็บเกี่ยวอีกด้วย ลุงทวีชัยบุญรอดประธานกลุ่มชุมชนเกษตรอินทรีย์ครบวงจรวัดขุมทองเล่าว่าด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ลงพื้นที่สำรวจความต้องการด้านเทคโนโลยีของชุมชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทางกระทรวงได้สนับสนุนเครื่องโซลาร์เซลล์ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตค่าไฟฟ้าตั้งแต่การวิทน้ำมายังแปลงนาการสีข้าวการแพ็คข้าวหอมนิลสำหรับขายและการทำสินค้าเกษตรจำหน่ายในโอท็อปชุมชน
อ๋อตรงตรงนี้มันมันมันเป็นมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ตรงเนี้ย เราจะมาใช้งานหนึ่งเรื่องปุ๋ย อินทรีย์สองโรงอบ สามโรงสี สี่ แปรรูปบรรจุภัณฑ์ครับ เทคโนโลยีตรงนี้จะใช้ทั้งสี่อย่าง แล้วก็ เรา เราจะใช้วิทน้ำเข้านาโรงเรียนด้วยเนี่ยเนี่ยจากเราเคยเคยเสียค่าไฟโรงสีเดือนละประมาณพันหกถึงพันแปด ตอนนี้เราจะเสียค่าไฟเดือนละประมาณสี่สิบสองบาท
กลุ่มเกษตรอินทรีย์วัดขุมทองที่ร่วมปลูกข้าวหอมนิลรวบรวมสมาชิกได้กว่า สี่สิบ คนโดยครูจุฑาทิพย์อุ่นน้อยหนึ่งในสมาชิกปลูกข้าวหอมนิลบนพื้นที่นาของตัวเองประมาณหกไร่บอกว่าที่ปลูกข้าวหอมนิลเพราะข้าวมีสารอาหารและวิตามินมากและขายได้ราคาดีกว่าข้าวขาวทั่วไป ซึ่งหลังจากเกี่ยวข้าวมาแล้วครูจุฑาทิพย์จะนำมาส่งยังกลุ่มที่โรงสีได้ราคาเกวียนละ สองหมื่น บาทหลังกลุ่มรับซื้อมาแล้วก็จะนำไปอบในห้องอบไล่ความชื้นที่เหมาะสมก่อนนำไปสีเป็นข้าวสารในโรงสีข้าวของชุมชนที่ใช้ไฟฟ้าในการผลิตจากเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์
เป็นครูอยู่ที่นี่นานแล้วเริ่มจากทำนาของโรงเรียนก่อนก็แล้วว่าเออเห็นคุณค่าของมันแล้วกรมวิทย์เนี่ยเข้ามามาให้ตรงนี้เราไม่ต้องเสียค่าไฟในการ จะแพ็คก็ใช้โซลาร์เซลล์สีก็โซลาร์เซลล์ซึ่งมันต้นทุนมันมันมันลดลงไปเยอะเลยนะคะ แล้วปุ๋ยเราก็ใช้อินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างก็เลยแบบเออเห็นเห็นความสำคัญแล้วอยู่ตรงนี้ด้วยก็เลย เราพอมีทุนถ้าเป็นชาวนาเขาจะไม่ค่อยมีทุนนะคะเขาต้องรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออเข้ากลุ่มกับลุงเขา ข้าวหอมนี่เราทำได้หกไร่ ได้ประมาณสองเกวียนอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นข้าวขาวขายเนี่ยราคาน้อยมาก
นาข้าวหอมนิลของโรงเรียนวัดขุมทองกว่าสองไร่ หลังจากเก็บเกี่ยวจะได้ข้าวสารหอมนิลประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถัง ส่วนหนึ่งจะแบ่งเก็บไว้สำหรับให้เด็กนักเรียนของโรงเรียนวัดขุมทองในมื้ออาหารกลางวันที่โรงเรียน ส่วนที่เหลือจะนำไปแพ็คขายในสหกรณ์โรงเรียน รายได้จะนำไปเป็นต้นทุนในการผลิตครั้งต่อไป ปลายข้าวหอมนิลที่เหลือจากการสีข้าวและไม่สามารถนำไปจำหน่ายได้ ทางกลุ่มได้รับเทคโนโลยีจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการอบรมทำการแปรรูปข้าวหอมนิลไปเป็นข้าวแตนและทองม้วน ซึ่งสามารถสร้างรายได้ สร้างงาน สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับคนในท้องถิ่น จนเป็นต้นแบบให้ชุมชนอื่นๆ มาเรียนรู้ในกระบวนการจากหมู่บ้านแม่ข่ายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการต่อยอดนวัตกรรม ถ่ายทอดสู่ชุมชน เพื่อเพิ่มศักยภาพให้ชุมชนที่สนใจอีกด้วย